บอกไอ้บอกไอ้ต้นใส่แมสเลย บอกต้นใส่แมสเลยใส่แมสใส่แมส
มาได้เอามาแน่
อ่านกูว่าแล้วบ่ได้เอามาแล้วพออี้เนี่ยบ่ได้เอามา
อีต้องปรับเนอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนก่อนถ่ายรูปใส่ขึ้นมา
เยี่ยมเลยจังสาบนี่
เอาลงใต้จวน ลงใต้จวน เดี๋ยวตีย้อนลงใต้จวน ลงทองหนึ่งหนึ่งเอาลงใต้จวน ลงใต้จวนทางตลอบอกขอลงใต้จวน
พลังเขาจับน้ำปุ้น
ไม่มีละ ไม่มีละ เอากางเกงในมาเรา
จะเอากะตัวนั้นก็ต้องมานี่เดี๋ยวผมในรถมีเอาอ่ะเอาถ้าเอาขึ้นน้ำปุ้นเห็นได้
เอาไปใต้จวนง่ายดีวะเขาบอกไปใต้จวนง่ายดี หรือเอาลงไหน หรือเอาเอาตรงไหน เอาตรงไหน